ผมเตะสวิงไว้ก่อนดีกว่าผมคิดว่าสัตว์ใหญ่แม่งเยอะเหมือนกันนะ อ่ะเตรียมไว้ก่อนนะความพร้อม เออ โอ้ปลาลิมใหญ่แล้วนี่นี่นี่โอ้ โคตรใหญ่ โอ้โห เอาดูเฮ้ยดอกนี่นะมันเป็นไข่คนหนึ่งอะ เรียบร้อยครับนี่พี่เนท ดูนี่ชมล่ะ หมายแรกตั้งแต่ช่วงบ่ายนี่ขับเรือมาปั้งเรียบร้อยเลยครับนี่เป็น โอ้ ดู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  มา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  อะไรน่ะโลโอ้ยหนึ่งจุดหก อ๋อนี่ขายแบต จากที่บ้านเราเนี่ยมันหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบ สี่ตอนนี้มาละเลยห้าสิบโล เอาละว่าสุโขทัยเว้ยเอาเว้ยทุ่งสาลียมสุโขทัยสามสิบสองไป พาทุกคนมาดูก่อนผมนี่มันก็มาครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ชื่อว่า อ่างไอ้นี่ครับทุกคนแม่มอก ลำปางนะฮะ อีก โอ้โหเสียงหมากระจองงอแงมากทุกคน อ่ะถึงแล้วครับหมาย เดี๋ยวต้องเอาเรือลงก่อนนะครับตอนนี้เช้ามืดเลยเนี่ย ก็ก่อนอื่นนะต้องสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทมาเย่อผมนัทนะครับวันนี้ก็เราอยู่กันที่ลำปางครับทุกคนเขื่อนแม่มอกนะครับแม่มอกลำปางนะฮะจะลุยปลาช่อนกระสูบชะโด เอาเรือลงเพิ่งเสร็จครับเหนื่อยนะ เดินทางจากเชียงใหม่กันอย่างที่น้าๆเห็นนะครับตั้งแต่ตีสองครับก็แวะกันมาเรื่อยครับขับเร็วบ้างช้าบ้างนะครับที่บางพื้นที่ก็ฝนตก บางพื้นที่ก็ถนนแห้งกันเร็วบ้างช้าบ้างนะครับวันนี้ต้องมีผลงานให้นานาได้รับชมแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ค่อยๆไปครับทุกคนมันเป็นตอ ตออย่างนี้แล้วเนี่ยนะ แล้วเราจะต้องมุดให้ผ่านช่องนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเป็นเวิร์กใหญ่ครับ เอาแล้วทุกคนเริ่มมาสู่นี่มาอย่างนี้แล้วเวิร์กใหญ่แล้ว โน่นละครับ โอ้อ่างนี่กว้างเหมือนกันนะทุกคนโคตรกว้าง
มันหายอยู่นะ
ทุกคนครับ ประเด็นตอนนี้ผมแม่งลืมแบต GoPro มา เออว่ามีเท่าไหร่วะเนี่ยมีหนึ่งสอง สี่ สี่ก้อนสี่ก้อนนะครับทุกคน
แบบนี้เออหน้าไม่ลงโซน
ชาร์จแบตมีหนึ่งสองเออโอเคว่ะพอได้อยู่ทุกคน เอาแล้วพี่เนี่ยโอ้โหง้างควาย ของแต้เปล่าโอ้ โคตรไก่โอ้โดนละเอ้ยกดอัดพอดีทุกคน เนี่ยรางวัลของคนตีไกลครับเราตีไม่ถึงยืนดูครับคันเราสามแปดนะฮะ
เนี่ยอะไรวะ
โอ้ เอาครับ พี่เนทซัดละเอาสวิงไหมสวิงไหมครับ
ยังไม่ น่าจะได้อยู่
ผมเตะสวิงไว้ก่อนดีกว่าผมคิดว่า สัตว์ใหญ่แม่งเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ เตรียมไว้ก่อนครับความพร้อมทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับอ่ะพี่ดิวส่งสวิง อู้
แม่น
เอาเรื่องเฮ้ย พี่เนทผมขออนุญาตนะครับวางนี้เด้อ เอาว่ะดิวโดนครับ แล้วเหลือผมได้อย่างใดเนี่ยฮะ
มันอย่างอันนะกันแน่
โอ้ ไซส์ก็เอาเรื่องครับทุกคนนี่ให้ดูปลากัน เออไซส์หกเจ็ดขีดอยู่นะครับ ของเขาพ่องกา เออ โอ้ปลาลิมใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ลิมโคตรใหญ่อ่ะโอ้ โอ้โหลิมมาอย่างวะเนี่ย
เอาสวิงได้สวิงได้
โอ้ โห โคตรใหญ่ โอ้ ทุกคนครับโคตรใหญ่ บัตเบดครับทุกคน กัดบัตเบด สักกิโลอะสักกิโล
มีสอง
ดิวดิวสองเอาพี่เนตว่า
เออผมว่าสองห้าสองห้าสองหก
โอ้โหสองห้าสองหกเดี๋ยวผมมีตาช่างครับทุกคนเดี๋ยวเราจบทุกข้อสงสัยด้วยตาช่าง ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา อะไรวะ
อ๋อมีสองโลครับมีสองโล
สอง
ใหญ่จริงๆครับ
โคตรใหญ่ สองโลช่อน ไปพอแล้วครับเลยเธอละ ปลาเค็มอ่ะดิว โอ้
โอ้เท่านั้น
ออกขวาไปหนึ่ง
โอ้ป่าอย่างสะเด็นขึ้นนะ โอ้ป่าอย่างสะเด็นขึ้นนะ เอาดิดิดิไอ้ขอคำดิดิดิเออมาได้ โอ้โห เอาเดี๋ยวเฮ้ยดอกนี่น้ำถึงไข่คนหนึ่งอะ โอ้ โอ้
เราโดนไฟ
เอาละ
รูดรูดก็ป่ะเฮียรูด
ย้อน รู้นะ
รูด
ย้อนก่อน
ย้อนก่ะ
ย้อนก่ะ
รูดพี่
เออ
โอ้แฮนี่บอกเฮ้ย
เออเอาแล้วเอาแล้ว ทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาของบ่ายสองกว่าๆแล้วครับ อากาศมันร้อนมากแล้วก็ปลาขึ้นฝูงมันก็ห่างไปแล้วครับ ทีนี้เราก็เลยคุยกันครับสามคนกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยบอกว่านอนพักผ่อนเอาแรงกันก่อนเดี๋ยวเราจะต้องขับรถกลับเชียงใหม่อีกแล้วก็จะลุ้นอีกช็อตหนึ่งคือตอนช่วงเย็นครับ ว่าปลามันจะขึ้นฝูงกันหรือเปล่าจะรวมฝูงกันอีกหรือเปล่านะฮะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวของีบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อแล้วกันนะครับ โอ้พอตื่นมาปุ๊บ งงๆแล้วครับเรือหายครับ <laughs> น้องก็ไปออกไปก่อนแล้วไปกระสูบมันขึ้นฝูงครับทุกคน น้องก็เลยเรือออกไปก่อน เออไอ้ดิวกับโดนละนี่แหละ เดี๋ยวเราตามกันช่วงบ่ายต่อนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเนี่ยเดินลงไปน้ำก็ ไม่ใช่ลึกนะครับทุกคนมันจะเป็นไอ้พวกเนี่ยเป็น ทรายเป็นกรวดเป็นยังไงครับเนี่ยทุกคนเป็นหินเป็นกรวดอะไรแบบนี้นะแต่ระดับน้ำที่ดิวลงไปนะครับนี่นะดิวลงไปนะ ยังร้อนนะครับทุกคน ปลาไม่น่าเข้าริมฝั่งครับ ได้ก่อ
ขึ้นอยู่
ได้เพิ่มก่อ
บ่ได้เลยพี่ตะกี้แม่งเบ็ดปุ๊ดขี่เรือขึ้นไปบนปุ๊ดจอดกำลังจะมัดเบ็ดขึ้นข้างเลยตุ่ม
เออ
ตุ่มพอเบ็ดเหี้ยมันไม่ใส่นี่สักอัน
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับทำโคก่อน อ่าสดชื่น ขึ้นฝูงผมยังไม่ได้ถือเลย ผมยังไม่ถืออาวุธเลยครับ เดี๋ยวนะ คันเบ็ดอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคน โอ้โห อยู่ในสนามรบแต่ไม่ถือปืนครับ <laughs> เออ
เฮ้ยกี่กันเลย
เนี่ยพี่ นี่เหรอ ยิบพี่
เรียบร้อยครับนี่พี่เนท ดูนี่จิบนะครับ โอ้ เอา ห้ามมือรุนนะครับไอ้ เดี๋ยวผมตักครับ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 
ผมอยู่ในคออยู่ใน คออยู่
อ่ะมา อ่าวันนี้มือตักครับชิช
โอเคขอบคุณครับผม
น่า อ่ามือตักครับมือตักโอ้โห ไฟมันปอกันเลยนี่ว่า
ผมไม่ยอมไม่ได้นะครับ
โอ
ปล่อยปล่อยก่อนปล่
ผมก็ไม่ยอมนะครับ
้
อยลงอ่ะ
อ่าผลงานพี่เนทครับมาแล้ว นี่ก็ดีก็ดีอ่าไหนกันไหนแล้วครับไอ้ชมเหรอ หมายแรกตั้งแต่ช่วงบ่ายนี่ขับเรือมาปั้งเรียบร้อยเลยครับนี่เป็นไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เออดีเนี่ยของจริงครับแม่มอก ลำปาง มาไกล โอ้ผมขอคำเดอร์ก้มลงนะครับ ออกไปทางซ้ายแล้วกันโอ้ยจับ จับผมจับพอดีจับพอดี โอ้ มาโดนสักอย่างว่ะ โอ้โหผมตีแม่งนะผ่ากลางฝูงเลยครับ ไปทางขวาทุกคน โอ้โดนลุด ไปทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
งานก็ตะกี้ผมพูด
อ่ะมา ดูผมครับถ้าผมโดนถ้านัดโดนถ้านัดโดน แต่นั้นไม่โดนครับ ผมก็สุดปัญญาละ ออกเดี๋ยวตึงไว้ก่อนตึงไว้กันตึงไว้กัน
เอายัง มาก็พี่ เอาละละ
เอาละเอาละ
เอาออกน้องเอาออกเอาออกป่านี่เอาออกถอยถอยถอย
นะดิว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  นะดิวสู้สู้นะดิวสู้สู้ผมเตรียมสวิงครับ เป็นมือซ้อนเอง
โอ้ออกเว้ย
โอ้ เข้าเว้ยมาละ
เอาละเอาละ
อ่าอ่าอ่า โอ้ไซส์ใหญ่ครับทุกคน อ่า มามามาขอดูตัวก่อนครับ เอ้เพิ่งสงสัยโอ้โหมาหันตัวเลยอะ โอ้
ฟังฟัง
มาหันเลย มาหันได้เลยดิว โอ้ เอาเด้อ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  เอาเด้อ อะไรอยู่เด้ออะไรอยู่เด้อ มาจะได้มันได้ก็อยู่ที่ไอ้นี่ละเดี๋ยว อ่า นั่งเงียบเงียบแต่มาทีนี่ใหญ่เอาเล่นกันเด้อเล่นกันเด้อ เล่นเรามาหมุนมดเด้อเฮ้ย เอาละเดี๋ยวเอากันเด้อเดี๋ยวกันนะเล่นกันเอออ่ะ อ้า
เอาเลย
อืม
งอกแม่งอก
อื
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ม อืม นี่ gripper มาดีว่ะดิวมือจกเหงือกเลย
โลหก
โลหกถึงอ่ะ นี่ของแต่ เอ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่นะดิวนะดิวเออ อ่าสูรับไป ชึบ ชึบอ่ะหันมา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 
เช็ด
อะไรน่ะโลโอ้ยหนึ่งจุดหก อืมเกิดเป็นกระสูบที่น้อยกว่าปลาหลิมได้เลยวะ เน่ โดนแซ่นะครับนะดิว
คุณรอดแล้วคุณรอดแล้ว คุณรอดแล้ว
ทุกคนครับวันนี้สิ้นสุดของนี่แหละครับอ่างแม่มอกแล้วครับทุกคนเรียกว่าอ่างหรือเขื่อนอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวผลงานก็อย่างที่น้าเห็นแล้วครับมีปลาช่อนกระสูบนะครับวันนี้ผมได้ปลาช่อนใหญ่น่าจะใหญ่มากๆแล้วครับในชีวิตผมเนี่ยตัวนี้น่าจะ ติดอันดับต้นๆแล้วครับนะสองโลกว่าๆนิดนึงสองโลไม่ถึงขีด แต่ตอนนี้เรายกเรืออะไรกันขึ้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราขอเดินทางกลับเชียงใหม่ละทุกคนฝนเริ่มไล่แล้วครับวันนี้พายุเข้า ทีแรกกะกันไว้ว่าเฮ้ย น่าจะเจอฝนแบบเต็มระบบเลยแต่โชคดีหน่อยนะครับที่ ก็ยังเก็บเรือขึ้นทันเดี๋ยวเราขอเดินทางกลับเชียงใหม่แล้วครับเดี๋ยวทะเลาะกันนะเฮ้ย อ่ะนะแล้วเดี๋ยวเราวนเวียนกลับมาเจอกันใหม่ถ้าตรงนี้ได้ข่าวข่าวดีเดี๋ยวเรากลับมาซ้ำใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆทุกๆคนฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนเจอกันครับ